สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BenjaDavidคู่รักนักกินนักเที่ยว by Spice Spain วันนี้นะคะเบนกับเดวิดตื่นแต่เช้าที่จริงก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอก 8:30 <laughs> เบนจะพาทุกคนมาที่ Mercadillo นะคะ ทุกคนเป็น Mercadillo ก็คือตลาดนัดนั่นเองค่ะ ที่นี่ที่เมือง Torremolinos นะคะ มีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเบนก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะเบนอ่ะมานี่ก็ประมาณ 2-3 ปีที่ 3 แล้วเนาะก็ที่เบนมาลงมาอยู่นี่นะคะ ในช่วงซัมเมอร์แต่ว่าเราไม่เคยมาที่นี่เลยเพราะปกติเราจะไปที่ Mercadillo ที่เมืองเบนามาเดนะนะคะ แต่ว่าวันนี้เบนจะพาทุกคนมาเปิดโลกด้วยกันเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่เบนบอกเนาะเป็นครั้งแรกของเบนเหมือนกันเดี๋ยวเดินไปกันเลยนะคะ
Kill anyone to get the parking slot, so we are lucky. Today looks so calm and relaxed. We can enjoy the Mercadillo for real. Gonna go back.
Seriously?
Seriously?
He bark to whom, huh? He beep beep to whom, honey?
Maybe to himself.
<laughs> And you have to wreck me because you know people gonna complain if we wreck something.
To wreck you right now. Oh, you're wrecking already? Uy, qué albahaca más bonita.
Yeah, this one that I wanted, you remember? อันนี้ต้นกันยุงนะทุกคน
You can eat that, honey.
Yeah, this one look like albahaca Thailandes, pero
Oh, oh, qué bonitos pimientos. <laughs> Pimientos.
I couldn't move to here. Oh, I want that one. Girasol. You see me, honey?
I see you. I see you. <laughs> You see, this is the part of the second-hand stuff.
Stop
That there.
I hope no one complain me <laughs> because I wreck your face. <laughs>
Here is where we have breakfast normally when we come to Mercadillo, honey,
I wreck your face. Yeah.
because they have good churros too.
Ah, okay.
ตอนนี้เราเดินกันมาถึงที่ด้านหน้า Plaza de Toros นะคะทุกคน ที่รู้กันอยู่แล้วเนาะ ขึ้นชื่อของสเปนเลยก็คือ สนามวิ่งวัวกระทิงนะคะ นี่ข้างในนะคะ เขาไม่ได้เปิดให้เข้าเนาะ แต่ว่าคือด้านในอ่ะลักษณะก็คือจะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งล้อมรอบเหมือน stadium เนาะ แล้วข้างในตรงกลางก็จะเป็นทราย แล้วก็มี ที่ให้วัวกระทิงวิ่ง แล้วก็มี มาตาดอร์นะคะ เป็นคนล่าวัวกระทิง แล้วก็ล่อวัวกระทิงค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อเนาะ เพราะว่าที่นี่คือใหญ่มากเลย เบญไม่เคยมาจริงๆค่ะ ใหญ่มากจริงๆ กว้างมากด้วย ทุกคนคะเราเดินผ่าน โซนที่เป็นของมือสองมาแล้วนะคะ แต่ว่าที่เมื่อกี้น้องเบญแวะ <laughs> ร้านกระเป๋าสานไปนี่เบญได้นี่มา น่ารักมากเลยแค่1 ยูโรอ่ะทุกคน อย่างน่ารักเลย ที่จริงอ่ะเบญอยากได้ใบใหญ่นะ แต่ว่าเดวิดนะ เดวิดมองค้อนนะไม่มีที่จะไว้แล้ว จะซื้อไปทำไม เบญก็เลยได้ใบนี้มา แต่ว่า <laughs> เดวิดบอกว่าเธอซื้อมาเนี่ย เธอรู้ไหมว่าเธอใส่โทรศัพท์เธอไม่ได้นะ เมื่อกี้ลองวัดดูเลย ก็เลยใส่ไม่ได้จริงๆ <laughs> ไม่เป็นไรมันน่ารัก Each cup 6 euro.
Yeah, because it look like the golden.
10. So pretty, honey.
<laughs>
I like this one.
Royal Albert, it's like the gold that part.
สวยมากเลยทุกคน เบญชอบมากเลย เบญเอาชอบอะไรที่เป็นแบบนี้มากเลย แต่ว่าที่บ้านไม่มีที่เก็บหรอก It's only piparas here.
Yeah.
That's all. That's all they have. That's all. Listen to me. นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือร้านขายผักผลไม้ของที่นี่นะคะ นี่มีอีกฝั่งหนึ่งมาดู ฝั่งนี้เป็นโซนที่
¡Qué sandiacas!
<laughs> โอ้โห
¡Oh, madre mía! Honey, they are bigger than you. Madre del amor hermoso.
<laughs> So big,
Little, little sandía, little sandía.
so huge. เดวิดบอกว่าตอนนี้คือเป็นตลาดนี้ไม่เหมือนช่วงปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าปีเนี้ยเขามีคล้ายๆแบบตลาดมือสองอะเยอะมาก แล้วโซนเนี่ยโซนธรรมดาแบบนี้นะคะ เป็นโซนตลาดธรรมดา มันไม่ค่อยมีของเท่าไหร่อะน่าจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วง high season หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เบนก็ไม่รู้นะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เบนมาที่นี่เหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับตลาดนัดของที่นี่นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะเดวิดลองไปเช็คดูในเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็คือวันนี้วันอาทิตย์ที่จริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่ Mercadillo แต่มันเป็น El Rastro <laughs> นั่นก็คือ flea market นั่นเองค่ะ เป็นตลาดขายของมือสองนะคะทุกคน เพ ราะฉะนั้นก็
Dentro de 200 metros, en la rotonda, toma la quinta salida AP7, A7 en dirección E15, Benalmádena.
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีแต่ของมือสองทั้งนั้นเลย เพราะว่าตอนแรกอะพ่อกับแม่เดวิดบอกว่าโอเคที่เนี่ยวันอาทิตย์เขาจะมี Mercadillo แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือที่บอกไปนะคะ ก็เป็นตลาดของมือสองนะคะ แต่ว่าเบนก็อย่างที่บอกไปเนาะ เบนก็ได้ <laughs> กระเป๋าน้อยน่ารักแค่1ยูโร แล้วตอนนี้เบนกับเดวิดก็เลยจะพาทุกคนไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็คือเมืองฟูเอนคีโรลานั่นก็คือเมืองถัดจากเบนันมาเดนานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เช็คเอาเราเช็คในเว็บไซต์แล้วว่าวันนี้เขามี Mercadillo for real <laughs> เพราะว่าคุณเดวิดเช็คแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนก็ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะพาเดินทางไปอีกที่กันเลยนะคะ
Continúa por AP7, 13 kilómetros.
โอเค วันนี้ก็จบคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวสำหรับ Mercadillo en Fuengirola เดี๋ยวเบนลงคลิปในคลิปถัดไปนะคะทุกคนสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน
Continúa 400 metros.
บ๊ายบาย.